สวัสดีครับพี่น้องครับ FC ที่เคารพรักทุกท่านครับ ตอนนี้ ลอยมาครับลอยมาเบิ่งทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้อยู่งานนวนครเอ็กโปคุณครับโอ้ยงานใหญ่แฮง
งานใหญ่
เหมือนกับใหญ่กว่าทุกปีด้วย ตอนนี้บ่ทันมีผู้ใดฮู้จักเด้
ท่านบอกไผแม่นบ่นี่
ซุมอยู่สาวน้อยบ่ทันมีผู้ใดฮู้จักเด้ว่าผมมานี่ ลอยมาเซอร์ไพรส์
มันเป็นงานเอ็กซ์โป 10 มื้อแม่นบ่
แม่นบัดนี้อุ๋งอิ๋งมา มื้อแลงเข้าเวทีมา5 โมงแลง6 โมงแลงนี่กับบอสโจผมสิลอยไปจอบ สินำทาไปจอบ
อืม
หัวแต่เดินทางมาฮอดครับเมื่อกี้เมื่อคืนนี่ ไปนอนเฮาบ่มีงาน วันนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์ไม่มีงานทีมงานเดินทางกลับบ้านไปหมดแล้ว นะครับ
เราก็เลยไปพักแรมเนาะ
แม่นเฮาไปพักแรม <coughs> ไปแคมปิ้งอยู่อำเภอเสนา ห่างจากนี่40 กิโล
แม่นเพื่อที่จะมานี่เนาะ
แม่นครับ
เพื่อที่รอมานี่ล่ะ
นี่รถทีมงานแพรวพราว เดินไปเมื่อคืนนี่
อ๋อท่านได้กลับตัวนี้
นี่ ขึ้นพักอยู่เสนาเพราะว่าตั้งใจสิมาเบิ่ง หลังเวทีทีมงานสาวน้อย ซื่อๆนี่แหละครับ บ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้ว ก็เลยอยากเอาบรรยากาศเก่าๆที่เคยถ่ายคลิปถ่ายหยังมาให้เบิ่ง เพราะว่า ตั้งแต่ไปอยู่ลำเพลินโชว์บ่ค่อยได้ถ่าย ปานใดเพราะว่ายากหลายอย่าง ครับมื้อนี้ก็เลย สิมาลอยถ่ายคลิปหมู่ เสี่ยนนท์ อุ๋งอิ๋งบอสโจ ตอนนี้กำลังตั้งเวที
พอกานต์ชัยเลามาบ่นี่
ผู้ให้กันใช้มาก่อนตะกอนหมู่พุ่นน่ะ
เด้อ
รถจอดอยู่ข้างหลังพุ่น
อืม
<coughs> พุ่นนี่ปอมแปมก็มาฮอดแล้ว
ไป ถ่ายคลิปแล้วแม่นบ่
ถ่ายคลิปอยู่พุ่น
อ๋อเพิ่นเด้เพิ่นเด้ อืม
อากาศดีมื้อนี้ โอ้ยไฟหลายหลายไฟคือหลายแท้เหรอ ไฟประดับบักหลายเลย คือเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่แท้วะ
งานใหญ่บ่ครับ
ปีนี้ รู้สึกอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวเด้คือยังเฮ็ดคือยังงานใหญ่กว่าเก่าไปจั่งซี้ล่ะ
อืม
คิดว่าที่มันเหมาะ แต่วันนี้ วันจันทร์
วันจันทร์
บ่รู้ว่า คนสิหลายส่ำใดเพราะว่ามันเป็นวันจันทร์
แม่น
แล้วก็พี่น้องเราเพิ่นก็เฮ็ดงานเฮ็ดการ
แม่น
คันคนหลายก็สิถือว่าพี่น้องสนับสนุนหลาย ให้การติดตามหลาย
แม่น น้ำปากเส้นมาลองเบิ่งมื้อนี้ว่าแบบ สิจั่งใด
สาวน้อยอยู่เห็นคิวแล้ว บ่แม่น15มื้อพู้นบ่แปะครึ่งเดือนฮอดวันที่10 11 12พู้นเดะ อยู่กทมป๊าดมาครับขึ้นมาคักมาแหน่แท้
ติ ป๊าด พอสาวน้อยลงไปแล้วเราก็ลงมาต่อแม่นบ่
แม่นบ่
ลงมาของกำนันแกะ เรา
<coughs>
ลำเพลินโชว์ก็มาต่อ หมอลำเมืองหลวงอีหลี
คุณกับทีมงาน
แต่ว่า
อาศัยมุมตึก
ได้ <chuckles> ได้หม้องนอนดีอยู่
นอน
เพราะมันเป็นอันนี้นะ
หม้องนอนดีอยู่
ปูสาดนอนน่ะ
เหมาะอยู่
ร่มเย็นดีพร้อมเนาะ
เวทีกำลังตั้ง ติดตั้งอุปกรณ์การแสดง
มันสิได้ฮอดดึกบ่นี่เดี๋ยวนี้ เล่นได้ฮอดยามใดหนิ
บ่เกิน6 ทุ่ม อยู่นี่
อ๋อ 6 ทุ่มอีกแล้ว
เดี๋ยวสิลอยไปถ่ายคลิปหมู่ นะครับว่า สิมีผู้ใดแหน่ เพราะว่าตอนนี้บ่ทันได้มีคนรู้ว่าอามะเดี่ยวนี่มา
เออ
งานนี้
อืม
ลอยมา
เออ
ก็เลยสิบัดนี้ สินอนจักคราวนะกินข้าวอิ่มแล้วบ่ทันได้กินกาแฟคันกินกาแฟย้านบ่นอนเลย ก็เลยนอนตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมง51ก็สิได้นอนท่า
อืม นอนท่าหมู่มาเนาะ
นอนท่าหมู่ 5 โมงแลง 5 โมงแลงพู้นล่ะจั่งสิไปหากวนคนกวน
เพราะตอนนี้ อืม
แม่น้อยสิมาแล้วล่ะ5 โมงแลง6 โมงแลง6 โมงแลงก็ได้ดอก
อืม
เออ
เพราะว่าคนทันได้เข้าหน้างานเนาะตอนนี้เนาะ
เพิ่นเห็นหน้าเราเพิ่นสิว่าจั่งใดถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นเครียดแรง
เครียดอิหยัง
เพิ่นเครียดว่าอั่นเราบ่ไปงานเถ้าแก่น้อยนำเพิ่นอยู่
อ๋อ
อุบลอยู่วาริน เพิ่นเครียดหลายเพราะว่า
อืม
อามาเดี่ยวเอาบริษัทเจ้าของเป็นคนรับ
อืม
งานระบบงานทุกอย่าง
อืม
ของบริษัทเถ้าแก่น้อยบัดนี้เพิ่
อืม
นก็ไปเล่นให้ตามสัญญาที่เพิ่นมีพรีเซนเตอร์กับเถ้าแก่น้อยล่ะ5คิว
อืม อืม
นะครับแล้วก็เพิ่นก็สิมี5คิว ตามสัญญาอุ๋งอิ๋งต้องไปขึ้นมินิคอนเสิร์ตให้บริษัทเถ้าแก่น้อย5คิวตามตัวแทนจำหน่ายที่เขาระบุ
อ๋อ
บัดนี้เพิ่นสิมีเพิ่มอีกประมาณ3-4คิว
ตอนนี้ไปจักคิวแล้ว
ตอนนี้ <coughs> ไปแล้ว4
อ๋อ
เหลือวันที่12ธันวานี่ให้ได้ดอก แม่นบ่วะ12ธันวาบ่ โอ้21ธันวา21ธันวา ที่ ฮงกี้ เมกาสโตร์ อำเภอพิมาย ถนนพิมายตลาดแค ตำบลกระเบื้องใหญ่ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา พี่น้องพิมายโคราชนะครับ วันที่ 21 ธันวาครับพ้อกับมินิคอนเสิร์ตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพิ่นเครียดหลายว่าเฮาบ่ไป ว่าปล่อยเพิ่นถิ่มจั่งนั้นจั่งซี้ บ่ได้ว่าปล่อยถิ่มเด้
เราติดงาน
ติดงานคือกัน ก็เลยส่งผู้จัดการเพิ่นไปดูแล เพิ่นก็ดูแลดีกว่าผมพู้นล่ะ เลขาผมเพิ่นบริหารจัดการทุกอย่าง อุ๋งอิ๋งเข้ามาตอนไหน ติดต่อประสานงานแดนเซอร์ขึ้นเวลาไหน บ่งั้นเพิ่นตกเครื่องเด้ เพิ่นขึ้นเครื่องบ่ทันได้ซื้อตั๋วใหม่ ใครตั๋วมีตั๋วอยู่ ครบ 8 นาทีไป
บ่ แล้ว อั่น เมื่อคืนนี่ <coughs> มีเหตุการณ์อิหยังกับเมื่อคืนของวงเราแหม
มื้อคืนนี้ <coughs> เหตุการณ์บ่คาดคิด เพราะว่ามื้อวานงานยกเลิก เนื่องจากลำเพลินโชว์ยกเลิกมื้อวานนี่บ่ได้อิหยังดอก คือรถนี่ รถสังกะสีนี่ แผ่นล้อมสังกะสีอ้อมงานนี่
อา
มันฮ้าง มันฮ้างอยู่อำเภอบ้านค่าย บัดนี้มันมาบ่ได้ บัดมันเป็นวันอาทิตย์ สิไปให้ช่างซ่อมก็บ่ได้ สิหารถมาเปลี่ยนมาถอยก็บ่ได้ วางแผนโปรโมตไปฮอดงานตั้งตี 5 มื้อวานนี่ เขาเจ้าก็เปิดรถแห่ เปิดรถหยัง เตรียมสิเล่นเบิดแล้ว ตั้งเวทีได้แล้ว เรียบร้อยเบิด เวทีขึ้นนั่งร้านเรียบร้อยเบิดแล้ว บัดนี้ ประมาณเที่ยงว่ารถแผ่นล้อมสังกะสีมาบ่ฮอด บัดนี้สิโทรเอาเจ้าใหม่ มันก็บ่มี เพราะว่าช่วงเดือนนี้นี่มันงานหลาย โทรมานี่เจ้านี่นี่ โทรมาเขาก็ว่าติดงานนวนครแล้วนี่ เขามาประจำอยู่นี่ 10 มื้อ แล้วก็อยู่บางพลีก็มีงาน แต่ว่าไอ้แผ่นล้อมสังกะสีนี่ มันมีบ่กี่เจ้าอยู่ในกรุงเทพฯ บัดนี้รอบหน้าก็เลยสิเอาของเสี่ยนนท์มานำเลย แล่นมานำวง แล่นมานำวง เทิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เทิงสาวน้อยลำเพลินโชว์ บ่ต้องไปเช่าผู้ใด ของวงเจ้าของเอามาเลย ของเสี่ยนนท์มีสองชุด ของพ่อแต้ม <coughs> ให้แล่นมานำเลย
จั่งบ่ได้ยากเนาะ
คันวงมาทางเล่นทางกรุงเทพฯ 4 มื้อ 5 มื้อ 10 มื้อ ไปนำวงเลย สบาย บ่ต้องไปท่ารถเขามันฮ้างมันนั่น
แม่น
มันอยู่ไกลครับ มื้อวานเฮาอยู่ไอ้วัดลาดปลาดุกเนาะ อยู่แถววัดลาดปลาดุก บ่แม่นวัดลาดปลาดุกดอก อยู่แถววัดลาดปลาดุก อยู่
แม่น
ปากเกร็ดนนทบุรี
อืม
บัดนี้
ก็เสียใจเนาะทีมงานบ่ได้เล่นเนาะ
ระ ยะทาง200กิโล อำเภอบ้านค่ายระยอง
เออ
แต่บัดนี้รถหกล้อบัดนี้มันต้องใช้เวลาไปนี่3ชั่วโมงกลับก็3ชั่วโมงโอ้ยเสียถิ่มซื่อ
อืม
ติดเวลาติดนั่นติดนี่อีกรถติดในกรุงเทพอีก ก็เลยจำเป็นต้องได้ยกเลิก ด้วยเหตุสุดวิสัย
อืม
แนวเดียวนี่ล่ะคันบ่มีสังกะสี ก็ จักสิจัดงานจั่งใดแม่นบ่ล่ะเพิ่นก็เก็บเงินเนาะ
แม่น แม่น
เพิ่นก็เก็บเงินหาเงิน
อืม
มื้อนี้บรรยากาศดีครับพี่น้องครับ
แม่น
บรรยากาศดีตอนนี้เพิ่นกำลัง
โอเคเดี๋ยวอั่น
พ่อลูกเพิ่นกำลังไปประชุมเรื่องหนังคายอ้ออยู่ เห็นศิลปินแล้วโอ้ยมีพี่ตูมตามมีผู้ใดแหน่
อ๋อ
น้องเบลวิภาดา
เออ
เนกนฤพลแกมมี่
แม่น
โอ้มีแต่ผู้ดังๆบ่ทันได้รวมศิลปินนักแสดงของ
แม่น ของวงเราแล้วก็
วงการหมอลำอีกเดะ
วงการนี้เนาะ
หัวหน้าหมอลำดาบสอพ่อดาบสอปฐม
อืม
พ่อเอะระเบียบ
อืม
หัวหน้านกพงศกร รับบทอิหยังบุ กับวัดศิวดล
<chuckles>
เห็นบทแล้วโอ้ยตาเบิ่งแฮงครับ
เออ เออ
หนังคายอ้อบอสโจทุ่มทุนสร้างครับ
เออ แม่น
สิเฮ็ดน้อยก็บ่ได้บ่คือมันได้เฮ็ดไปแล้ว
อืม
สอนจนนอนบ่หลับ
<chuckles> อ๋อ โอเคเดี๋ยวไว้เจอ
เอามื้อแลงผู้ใดอยู่ใกล้ก็ฝากมาเป็นกำลังแรงใจติดตาม ยังแบง ว้ายมือมีกไหมดินี่
<chuckles> ได้เจอกันคลิปหน้าเนาะมื้อแลง
มื้อแลงกับฝากเป็นกำลังผู้ใดอยู่ใกล้ครับมาเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงงานนวนครเอ็กโปร
เพชรบ้านแพง
นะครับวันนี้วันที่2ที่นวนครคืนนี้ครับ
อยู่นวะเนาะโอเคค่ะ
นี่ครับขอบคุณครับ